ไปไปดิวะ ไอ้เวร ไปทีละคน ไปทีละคน มึงผลักกูทำไม
สาววิ่งอ่ะ
ไอ้เหี้ยไปเลยไปเลยได้เดี๋ยวกูจะรออยู่นี้เล่นอัปปีโอ้ my god ว้าว เสียงเข้าคลิปกู เมื่อกี้ไม่มีอะไร มาตอนนี้กูไปก่อน เอ่อ เฮ้ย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  เฮ้ย
ถ่ายตอนที่กูยังไม่ผ่านเลยสักนั้น ไม่แกะยังไงหรอ
เหยียบ
เข้าดิเข้าด้วย
เออ ไปอย่างนี้แหละ ว้าว
ไปมาดูอะไรมาดูอะไร
ดูอะไรวะ ไอ้
อะไรไม่รู้ เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยกูจะมา
เฮ้ยอันนี้เหมือนกันนี่ไอ้ดูดู
กูพัน วัก
อะไรพี่
วัก
เอาไปลงติ๊กไอ้ยูทูบอ่ะพี่
ปัง
คิดว่ารู้สึก
โอเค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 ไอ้
เอาไปให้พวกมันดูดีกว่าพวกมันเห็นแล้ว
ชิบหายแล้ว ไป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 กระโดดลงมาว้า
ไอ้เหี้ยพี่เป็น
อ้าอ้าอ้า